ร้อยว่าซั่นคือออกคักออกแน่แท้ร้อยนะสบายดีพี่น้องเอ้าได้บักพร้าวมาใส่นี่สูมาดำฮะเฮ้อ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 ข้าวสิขึ้นอยู่คือบ่เอาลงแอร์นี่บ่หนาวได้นี่อืมพี่น้องเอ้ยเข้าไปหาหน่อไม้นะได้ฮอตหน่อเออสร้างเป็นสู่
หน่อเดียว
อืม
อันผูวันศิล
<laughs> หัวคะแนนน่ะก็สิไปหากินแต่วันศิลแหละเอ้ยเออวันปกติก็บ่ไปแล้วเนาะดำ
ที่จริงเนี่ยออกเป็นแป้ง
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
หนึ่ง
กินหมี่กะทิเนาะมาได้ได้อิ่มสบายดีเด้อทุกคนอ่ะอ่ะสบายดีป่าลุงทุย่าป่าลุงทุย่าป่าลุงบ่อยากเฮ็ดนะเดียวนี่ได้
สมัยบอล
ทุย่าป่าลุงยังมาบ่อยากเฮ็ดแล้วเดียวนี้นะ
ดูล่ะ
ลืมบ่หรือแนวใดเดียวนี้อะไรคือบ่เอาลงเลยไข่แอร์น่ะหนาวได้นี่เจดำยังบ่ทันเอาผ้าตั้งลงพี่น้องลมโลตีบึ้มบึ้มเลยนะนางกู้ขึ้นเจดำน้องแคทโทรลงไปหาพี่น้องให้ขึ้นมาด่วนว่าซั่นจักนางมีหยังพี่น้องเอ้ย
นี่เด็กไข่หมูแดงนี่แหละมาซื้อซอย
<laughs> ไกลๆเอายืมตีนมึงหน่อยไกลเตะขับแดงถิ่ม
เอามอนนี่เห็นไข่หมูแดงฮะเลยสิอึ้ง
สู่วันซินกับเสแตกไข่มดแดง
บอกว่าไก่มือวัดสิ้นเลย
เออตัวใหม่ก็ได้หนอบักใหญ่ไข่มดแดงก็ได้เต็มถ้วยบ่สู้แค่นั้นน่ะก็เออวันปกติบ่ต้องไปเด้อ
ไข่หมูแดงน่ะมันแม่นสองโลพุ่นนี่
บ่อีหลีติสู้กูเลยว่าสู้เอาเห็นอืมจักหั่งบ่ไข่ป้าอีเหน่านุ่ง
มันได้ในเสือเวิร์ดได้นะ
ดำแกงใส่ใบผักบัวนะเฮ้ย
ซื้อนะแม่อีแม่แกง
สื่อว่ามีแม่ได้ได
อะไรมออีแม่อันนี้
บ่ซื้อก็สิขึ้นมากินนั่นอร่อยของเห็นอยู่เที่ยวขึ้นมามื้อหนึ่งสามเวลา
เอากระโบเห็นเอาใส่ตู้ไว้มันเน่าทิ้ม
อืม อ้าวโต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 กินข้าวปานโตสิเห็นเฮาขึ้นมานี่
เอากระโบเห็นเอาใส่ตู้ไว้มันเน่าทิ้ม
<coughs> เฮาฮู้เวลากินข้าว
เจอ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 
ล่าสุดพี่น้องป้าที่
สม
คะแนนกูอยากให้วันสิ้นเดือนละหาเถื่อพู้นอยู่ให้พ่อไก่ทองไป
โอเคโอเค
ทำไมมันบุไข่เมื่อวานนี่มันเป็นแย่หาอีแม่อยู่
อืม
มันผัดดุกบ่ได้
ไม่ใหญ่มากมากได้ก้อยไข่มดแดง
สิยะได้ลอยอีหยังได้ลอย
ยังเกาะกูเมื่ออันบูซ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูสิเว้าสู่พังมึงสิเสือกูอยู่ล่าสุดเฮ้ยห้อยสำแคนอีทินเฮ้ยห้อยเต็มกระเบื้องกูนี่ห้อยมันน่ะ งูเหรอวะเออกูกาทั้งปืดทั้งเต้นย่านอยู่ผู้เดียวเปิดไพ่
อยู่เฮือน
ไปไขแถวตู้แถวหยังหักบ่ได้ส่องเตียงบ่นอนบังหำกับอันตู้บ่นอนบังหำ
มันอยู่พื้นเตียง
เอออยู่พื้นเตียงกูว่ะพื้นเตียงกับอัน
ถ้ามันบ่ออกนะมันอยู่พื้นเตียง
พื้นเตียงกับอันน่ะดำกล้องบ่นอนนั่นบังหำมาเด้ตัวใต้น่ะ
งูหยัง
กับอยู่อันอยู่ซิ่งอันเด้ใครมึงเห็นบ่
อืม
ซิ่งเสิงเหล้าอันนี้ในในหม่องหม่องพอกแท็กไว้กบไว้หยังน่ะ
งูงูงูอันนั้นบ่จัก
ป๊า ดหุ้ย
งูเขียวบ่จัก
หมูห้อยมันสำแค้นอีทินนี่
น้อยงูเขียวมันสะบัดไปมันอันนั้นมันม่อนกระเบื้อง
กูกะลำไปลำมาอยู่ผู้เดียวคันสิถ่ายคลิปอุ้ยค่ำเลย
บ่แม่นดอก
บูซ่าแล้วกวดเฮือนจะข้าวแล้วก็ออกมาเมื่อยลำห้อยงูมาแล้วก็บอกพ่อบักแท็กอุ้ย
ยังไงเว้นกับมือหาหยาหยัง
อุ้ยอันยังเด้ขนลุกพี่น้องเอ้ยห้อยขี้เข็บกับพ่อห้อยขี้เข็บเออ
หัว
แมวก็ยันกระโตกลงเบิดสองสามอัน
มัน มันต่ำเนี่ย
จักสิเข้าทางใดเนาะสู
พื้นมันต่ำประประตูวัดบาน
งูมันก็เลื่อยเข่าแล้ว
บ่ได้มีหูเขานะ
กินทั้งโกด
พวกบานบ่พุ่งบ่จักพวกประตูอัดบ่พุ่งบ่แจะบ่จัก
หาไปใช้แดกเบิ่งดูบัด
ป๊าดเกือบเต็มหม้อท่าผู้เด้พี่น้องเอ้ยเฮาถือกระแปงมาคักแน่นี่นะอืมอาจสิสอหยัง
โยโห
อ้าพี่น้องสูโลละสามร้อยบาทใด
เอานะแม่
เขาขาย <laughs> บ่ได้ดำมันบ่ได้มีแม่เอ้ยของเขาขายนะอันนี้เพิ่นแม่เพียบ
ยังเขาไปขายอยู่ไส เขา เขาอันเขาแล้วใส่แป้ง
อืม
เอาไล่ใส่แป้งพวกเขาขาย
อืมพี่น้องมาอุดหนุนพ่อกระท่องหน่อยพี่น้องถ้าอยู่ไกลอยู่ไกล
ซื้อไปแจกนะพี่น้อง
คือประแจกนะเฮาพร้อมเฮามีสลิปพร้อมพี่น้องโอนมาด่วนเดี๋ยวสิใส่ตู้เย็นไว้ใครต้องการทักมาเอาไปแจกคนข้าวละสิพี่น้องสิกินเองค่ะเผื่อฮอดแล้วเน่าโอ้ยสมเด้อเฮ้ย
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อไปแจกนะ
ไงใจดีสิสะออนพุ่นแหล้วโอ้ยข่อยบ่ต้องกินก็บ่ต้องกินพี่น้องวะ <laughs> ผู้ใดก็บ่ต้องกินอืมพี่น้องเอ้ย <coughs> กระตาบ่นักโอโซโอโซบ่นี่นะ
จองเถื่อ
มึงไปทางใดใครฮะ
บอกไก่เสียแล้ว
บ่ใครอ้าวตายเรียบร้อยสู้ฟังได้เลย
มันไปใส่
โอ้อืมพี่น้องเอ้ยงามขนาดอืมเหมาะด้วยพี่น้องบ่ได้น้อยผู้ผู้ ปีนี้ยังบ่ทันกินไข่มดแดงตัวเองอัน
แม่จะสิใส่ใส่ไว้
แหย่พี่น้องคูปีน่ะได้กินเพราะว่าไปกับพอดีแท็ก
จะสิใส่เอาใส่ใส่ไว้หมายถึง
จะทุ่ง
ปีนี้ยัง
ใช่อันนั้นดิกระจะอันนั้นดิกระโตกอันนี้
ยังบ่ทันไป มีแต่พอดีแท็กกับแหย่คือกันพี่น้อง
มันจะต้องหาแนวใส่มาสะเด็ดน้ำ
อืมเอาใส่กระจาดไว้
อยู่
กินอยู่กินยังลูก
อีอยู่มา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 อีแม่สิไปเก็บดอกไม้บูชาก่อน
หืม อืมดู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  ถูยาปะลุง โอ้
ซาเวียดอยู่เบิดมือมัน
อืมอืมแต่มือ
อย่ามา อีร้อยผม
ร้อยมือปลามันปลาร้อย
มันโหมปะหมงามเลยไปเอาไว้ไว้
อืม อืม
อีแม่จะไปแก้ดอกไม้บูชานี่คำเลย
เอาน้องหน่อยร้อย
เฮ้ยแคทยังอันนี้
หมอน
อืมไกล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 
พับพับเข้าไปแล้วมันเป็นหมอน
ถูยาถูยา
อุ้ย
บ่อยากเฮ็ด
เฮ้ย
อีแม่มาอีแม่ยังพันได้แก้ดอกไม้บูชา
บ่เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
ห้องมักกุ้ง
จะมันยม
จอน
อุ้ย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  อุ้ย
มันยิ้มบัดสิฮุกหวานสะ
มาห้ามสิกินบ่อะถ้าจะเอาให้กิน
อันบ่กิน
แน่
อย่าเอาไปกับแป้งเขานะ เอาให้เขาบ่นี่ บ่เอาให้เขาบ่นี่ พ่อบ่สำนี่ เออพ่อกับพ่อ
ว่าว่ามันยังคนลูกห้อยงูพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหัวหอมผูขาสิเอาไว้ก้อยไข่มดแดง เอาไปเทใส่กับแป้งให้เขามันไม่ใช่ลูก
หัวหอม หัวหอมกูน่ะสิเบิดย้อนสั่ง สั่งกินสมคู่มื้อ
จะไปหาอย่างเลย
ก้อยเลยก้อยปลาแดกแล้วก็ซอย
เอาครับ
ถุงยาปลาลุงแล้ว เอาถุงยาปลาลุงก่อน ไข่บดแดงหนูฮีแมงบ่ เอา จอง จอง
มันบอกกิน
บ่กินเอาไข่สู
ไก่ นั่งหลุดมัน
ที่แม่อาหารมันยังบอกกิน
โอ๊ย หึนเด้
เย็นได้หล่ะเอ้ย
สิได้อยู่วาง สามโล สองโลปลาย ประมาณนี้แหละพี่น้อง ได้อยู่เก้าร้อย เห็นแต่อีหลับมันขาย
ใช่เขาก็บ่แม่นเขาสิเฮ็ดนั่นนี่
อืม
ก็แย่มากเขาก็เอาแป้งทูใส่
ใส่น้ำ เขาใส่น้ำไหม
เขาบ่ได้ใส่น้ำได้เขาแย่มากเขากับ
เป็นหยังลูกไผเห็ด โอ้ยบ่ลอย
เฮ้ยนี่มาดู เอาไว้มันมานั่งอยู่พี่ เอาอันไหนมานั่งนี่อยู่ พี่ไก่เอามานั่งพี่ เอามาเล่นอยู่พี่
ใส่เพิดเลย ยายายามันสิไปขวามของเขายา
อย่าเอาของมานะล่ะ
เบิ่งมาเนี่ย
เอาของหัวมันน่ะ ผูไปเกาะหัวมันผู
เพิ่นเอาไปเขาสิเอาใส่ไข่หมดแดงเพิ่นมึงอ่ะ
ความดื้อความแสบ
เออ
จนหัวแตกเลือดสะกันยังบ่เป็นหยัง โพดโพมึงนี่
ไก่
มึนทึนคัก เมื่อกวดเฮือนกับพี่น้องเอ้ยว่าวไรได้แต่กวดนั่นแหละกวดมันก็บ่เกลี้ยงพี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่นน่ะเกินต้านใครในช่วงนี้แม่น้องไข่ดาวมาหดให้แม่อาย่ามาหดให้
บ๊ายบาย
กวดกับเผื่อสิแล้วห้องหนึ่งจนหูดังสิเป็นสี่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
กวดออกแล้วก็มันอู้มาใส่เจ้าของหั้นเด้พี่น้องเพราะว่าเฮือนเราอยู่ใต้ร่มเนาะ
เฮ้ย
จนสิเป็นลมพี่น้องเอ้ยตั้งแต่กี้คือกันตั้งแต่เราอยู่นะ
เข้าโต๊ะ
กวดแล้วอู้ลงมาแล้วก็ฮ้องแหละอีแม่อีแม่น่ะหัวขวัญหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเวลาเรากวดเฮือน
ตุ่น
อืมหุงข้าวกินกับอันแกงหน่อไม้นะ
หาไผอ่ะ
อืมผัดอัดไว้มันแสะไปเลยเนี่ย
ตีหัวเพิ่น
หูแสะเฮ้ยมันกำหนดบ่ได้
ยังเด้อ
จ๊ะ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  <laughs> ปลาลอยปลาหาเมื่อปลาไป <laughs> ขวักอะไรลอยมันขวักเอามึงนะเอาเอาเอาหัวสิโดนอูเอา
เอาอู่ขึ้นนะติเฮ้ยโดนแล้วนะ
อืม
ไป
อืม
อ่าโดนแล้ว
อืมอืมบักข้าวสิเมื่อหั่นหายน้ำเขาเบิ้งมือหน่อยๆนะอืม
มันก็เด้อ
ไปเมื่อป้ามันลอยไปหอมแก้มเขาไม่อยากให้เมื่อเราหอมแก้ม
น้องแก้ม
หอมแก้มหอมแก้มกันร้อยว่าเขาไม่อยากให้เมื่อนะ
เออ
<laughs> ปลาลอยเมื่อป้ามันลอยปะ
สนุกนะมันมันตี
น่ะหอมแก้มซะนะเฮียนดื้อเด้อดิเด้อดิเด้อภาษาเวียดก็มาบัดหอมแก้มเท่า <laughs> เป็นอะไรถูยาปลาลุงกันถูกันเป็นอะไร
เมื่อป้ามันก่อน
ถูยาปลาลุงกัน
คือกันได้มัน
ถูนั่นเด้นะบาดจะเข็ดบ่ได้ยากลมถังเทียงเจดำพี่น้องลมมากกับโตคันไดและตัวนี้นางอารมณ์ <coughs>
เออเป็น
นะแกงหน่อไม้ก็ยังอยู่
ว่ากูจะเอาอันนี้ไปฉีด
กระจางมันเอาลง
ปลาปลาเมื่อปลามันไก่ตั้งขากินนี่
เออ
ตีมันตีมัน
สลัดเด้อ
กูจะกินลาบมัน
อืมมันก็แซ่บแล้วนะเฮ้ย ลาบใส่บักกอก
กินเมื่อแต่แต่มื้อนะ
กูลาบมือนะดิ
โอ้อย่าบอกนะไก่มื้อนั่นน่ะ
เออ
โอ้ ล่าสุดพี่น้องวิญญาณไก่มื้อนี้นะ <laughs> มื้อนาวนางแบ่งกันลาบไก่ไปให้นะกะโตมันพี่น้องมื้อนี้วิญญาณมัน อ่า
มันก็เป็นวิญญาณมันแล้วเหรอ
อืม ไปร้อยปะเมื่อปลามันปะมันบ่ให้หอมแก้ม ฉันมาหอมแก้มมา
เออเรียบร้อย
มันสิไปขวบมอนไข่มดแดงพออันพี่น้อง <coughs> นกแก้ว
ท้องตีนแต่เกิดพูด
ยา
ลุงจินจะเกิดจากยังใส่ได้ สิกินข้าวน้ำปลาดำเลย
เอาไข่มดแดงนี่เองนะไม่ได้เห็นเผื่อได้
อามาน้อยหนึ่งใช่ไหมก้อยกินมาเอิญค่ะ
เบิ่งเบิ่งโทรศัพท์อีแม่นี่
จีคายแล้วก็คายโลดมันบักหลายๆสิไปกินได้เบิด
เอาไปให้เขาบ่ฮิมนะ
ตัวใดนี่
อืม
อันนี้คือต้มวิญญาณไก่เด้อท่านผู้ชม อืม
โอ้
อาหารแรงพี่น้องยา ก้อยหมูแดงต้มไก่ ตัวนี้ยังวะนี่ หึ
แกงหนู
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
หึ
แกงหน่อไม้ ไปพี่น้อง
ก้อยไข่มดแดง
ไข่มดแดงสิไปก้อยกินมื้ออื่นเช้า
แกงหน่อไม้
อ้าวหิวเอาตัวน่ะ
แกงหนู
แม่สิหิวเอาทงของเบาฮิป
ต้มไก่เจียวพริกดิบ
ไปเฒ่าเมื่อก็เด้อเฒ่าเมื่อก็เด้อ เออโดยแต่ว่า
มาเยอะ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 นี่แล้วมันก็มา
อืมเยอะเยอะเยอะ เมื่อเกลือแมวกันเด้อลูกเด้อเดี๋ยวเราถามมาใหม่เด้อไปพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
นี่เลยลอยเด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติชมสบายดี
ปลายที่ทางผู้ส้ม
เฮ้ยหนาวเลย หนาวพี่น้องลมแห้ง